สวัสดีครับ อยู่กับผมแซมวิ่งครับ เดี๋ยววันนี้พามาดูการเก็บมุมครับ เก็บมุมหัวคันนา นี่ครับ วิธีการเก็บมุมก็ให้ผ่านกับขนานกับคันนาครับ ให้มันได้ช่วงหนึ่งของรถไถนะ เวลาวิ่งมาเนี่ย มันจะได้ไม่มีรอยครับ นี่ครับ การเก็บมุมที่ถูกต้อง แล้วก็เนียน นี่มันจะเข้ามุมพอดีครับ เห็นไหม แล้วก็ผ่ากลางเลยครับทีนี้ นี่ แล้วก็จะเว้นช่วงตรงเนี้ยให้รถวิ่งไปวิ่งมาด้วย จวดๆ เลยครับวันนี้ เดี๋ยวบิ้งนี้ก็จะพามาดูครับ ดูทั้งบิ้งเลย ว่าเขาไถกันแบบไหนครับ วิธีไถนาที่ถูกต้อง และไม่ถูกต้องเสมอไป <laughs> แล้วแกก็จะเข้ามุมก่อนเลยครับ เพราะว่านาบิ้งเล็ก นี่เห็นไหม ไถอะสามรอบครับ สามผาน ตรงเนี้ยมุมมันจะหายหมดเลย แต่วิธีนี้จะเสียอย่างหนึ่งครับ เพราะว่าทำวิธีนี้มุมตรงนี้จะต่ำนะ ถ้าเวลาไถก็ ถ้ามันต่ำก็ดันๆ เข้ามากลบ แต่ตอนนี้ยังไม่ต่ำครับ ว่า นี่ครับ ก็ไถกลบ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 เข้าเลยครับ โอ้ เจ้าคือจวดแต่วะ ไถแบบไหนก็ได้ครับ ให้แต่มีขี้ไถก็โอเคแล้วครับ พี่น้อง แกจะกลับรถมานี่เลยครับ <laughs> เห็นนะ ตอนนี้ก็เก็บมุมได้สามมุมแล้วก็ไถหมดเลยทีนี้ แจ๋วเลยครับ หรือใครมีวิธีที่สวยกว่านี้ เนียนกว่านี้ แต่สูตรนี้รอยล้อจะน้อยครับ ไม่ค่อยมีรอย จะมีรอยแค่ตรงโค้งตรงเนี้ย แต่ก็อย่าลืมครับ เหลือตรงนี้ไว้ด้วย ไว้วิ่งด้วย ไม่ต้องมาไถมาจนสุดครับ เพราะว่าเราต้องเก็บขอบทางนี้เหมือนกัน แล้วก็ทางโน้นก็เว้นไว้เหมือนกันครับ โอ้ ดินสาดดีมากเลย ถอยแบบนี้จะเร็วกว่าครับ ถอยโค้งนี้แล้วก็เสียบครับ เร็วกว่า เร็วกว่าเดินหน้า ไปปุ๊บแล้วก็จะหักมาเงี้ย โอ้ สวยเหมือนกันนะ เดี๋ยวมาดูครับ ตอนจบจะเป็นแบบไหนครับ ถอยแบบนี้มันจะเร็วกว่าครับ เร็วกว่าปุ๊บเราเดินหน้าแล้วก็มานี่ แล้วก็ไปนู่น แล้วแต่สูตรใครสูตรมันครับ ไม่ตายตัวครับ ไถนา ไถแบบไหนก็ได้ครับ หรือมือเก๋าๆ เขาไถกันแบบไหนครับ ช่วยบอกหน่อย คอมเมนต์มาบอกก็ดีครับ เห็นไหม ก็จะกลับลำตรงนี้เลย เพราะว่ามือโปรครับ <laughs> จานเอก เห็นไหม ตรงไหนสูงๆก็ดันไป ดันไปใส่หม่องสูง <laughs> นี่เห็นไหม เปิดเข้ามุมเยอะๆครับ ผมจะพามาดู ข้อเสียของการเข้ามุมแบบนี้คือ เวลาเข้ามุมเรื่อยๆทุกปีทุกปีตรงนี้จะต่ำเห็นไหม ตรงนี้มันจะเป็นแอ่งน้ำเลยแหละ ถ้าจะให้ดีก็เวลาไถมานี่ก็ดันตัวเนี้ยลงมากบตัวนี้ด้วย มันก็จะได้ไม่เป็นช่องร่องตรงนี้ เข้าใจไหม นี่เห็นไหม ตรงนี้ก็จะต่ำครับ มุมนู้นก็จะต่ำ จะต่ำเกือบทุกมุมครับ สังเกตได้ ตัดตีนก่อนเลยครับ โอ้โห โอ้ย <laughs> มาเข้ามุมเลยครับ นี่เห็นไหม ผานมันต้องเสมอคันนาครับ ต้องเสมอครับ บางคนนี่ถอยเสียบ ถอยเสียบ ไม่เสมอบ้าง เสมอบ้าง แต่แบบนี้ครับจะเก็บได้เนียนกว่าครับ เนียนกว่า เห็นไหม เวลาไถลายตรงปุ๊บ ตรงนี้ก็จะไปหมดเลยครับ เก็บได้หมด โอ้ อันนี้นาหรือสระวะเนี่ย <laughs> ไม่ลึกจัง วันนี้มาสองคันครับ กับลุง นู่นเห็นไหม ตัดตีนแล้วครับ นาบิ้งนี้ก็ไม่ใหญ่ครับ ไม่ใหญ่ นาบิ้งเล็กๆ เห็นไหม เวลากลับรถตรงเนี้ยปุ๊บ มันจะมีรอยล้อตรงนี้ นี่ครับ เห็นไหม ตรงนี้ต่ำครับ ต้องดันตรงนั้นมาเสริมตรงนี้ครับ เห็นไหม นี่ครับ วิธี ถ้าเก็บมุมบ่อยๆ ตรงนี้มันจะเป็นหลุมนะ ก็ต้องดันมาช่วยครับ ดันจากนู่นมาช่วย แบบนี้เจ้าของนาชอบเลยครับ เก็บมุมได้สวยงาม มันจะเป็นหลุมเกือบทุกมุมนะ แต่ตรงเนี้ยหลุมใหญ่สุด เวลาไถก็ดูด้วยครับ ก็ดันมาใส่บ้าง ก็จะประมาณนี้ครับ การเก็บมุม ไปเจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ